ขายถั่วออนไลน์ฮิตมากนะคะตอนนี้ สวัสดีค่ะ ชมพู่อาทิตยาค่ะ หรือจะเรียกสั้นๆว่ามาดามชมก็ได้นะคะ วันนี้ชมมาเป็นตัวแทนของ Sungrain International แนะนำสินค้าและผลิตภัณฑ์ค่ะ เราคือผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายผลิตผลทางการเกษตร เราแบ่งเป็น 4 กลุ่มหลักๆนะคะ กลุ่มที่ 1 ถั่วค่ะ กลุ่มที่ 2 ผลไม้อบแห้งค่ะ กลุ่มที่ 3 ธัญพืชค่ะ และกลุ่มสุดท้ายคือวัตถุดิบเบเกอรี่ค่ะ สำหรับกลุ่มที่ 1 นะคะ ถั่วที่เรานำเข้าก็จะมีเมล็ดอัลมอนด์ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ แมคคาเดเมีย วอลนัท และพิทาชิโอค่ะ กลุ่มที่ 2 ผลไม้อบแห้ง เรานำเข้าลูกเกดค่ะ แครนเบอรี่ ลูกพรุน ลูกฟิกซ์ และอินทผลัมค่ะ กลุ่มที่ 3 ธัญพืชนะคะ เรานำเข้าเมล็ดฟักทอง เมล็ดทานตะวัน เมล็ดแตงโม เมล็ดแฟลก เมล็ดเชีย มีอีกหนึ่งอย่างค่ะ ขายดีมากๆ คือเมล็ดข้าวโอ๊ตค่ะ อย่างที่ 4 นะคะ วัตถุดิบเบเกอรี่ค่ะ เราจะมีแป้งแอลมอนด์ แป้งมะพร้าว แป้งวีตกลูเตน และเด็ดมากๆเลยค่ะ คอนเฟลกค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ทั้งหมดมีทั้งจำหน่ายปลีกและส่งให้กับผู้ที่สนใจต้องการมีอาชีพและรายได้เสริม พี่ชมและทีมงาน ยินดีให้คำปรึกษาตั้งแต่ต้นจนถึงการขาย รวมถึงการดูแลผลิตภัณฑ์ให้คงความสดใหม่อยู่เสมอ พี่ชมและทีมงานจะทำคลิปเจาะลึกในแต่ละผลิตภัณฑ์ในคลิปต่อๆไป หากใครสนใจสามารถติดตามได้ใน Facebook Fanpage หรือช่องทางดังนี้นะคะ ใครมีคำถามสามารถ inbox และคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย